วันนี้เป็นวันแรก ที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น ไทก้าขอนอนคนเดียวไทก้า จะนอนคนเดียวจริงๆใช่ไหม
อยากลอง
อยากลองนะ โอเค อย่าตกเตียงมานะลูก มา good night kiss ก่อน ฝันดีนะครับ อีกอ่านหนังสือกี่นาที
50
50 10 นาทีพอ
ทำไม
เอามันดึกแล้วมันถึงเวลานอนแล้วนอนคนเดียวก็ต้องนอนตามเวลานะโอเคไหม
เข็มชี้เรียกอะไรอ่ะ
เนี่ย อ่านไปอีกสักพักเนี่ยพอง่วงก็ปิดไฟนะ ปิดเป็นใช่ไหม
ปิด
มีห่มผ้าให้มา
เนี่ย
ยกหนังสือขึ้นก่อน ยกหนังสือขึ้นก่อน ไม่นอนคนเดียวแล้วว่ะ ทำไม กลับมาทำไม กลับมาทำไม ไหนบอกจะนอนคนเดียวไง
ก็จะไม่อยากนะ
เพราะอะไร
แม่ไม่ชอบ
เห็นเมื่อกี้ท่าดีมากเลยนะไหนบอกว่าจะนอนคนเดียวไง สรุปนอนกับใคร สรุปจะนอนกับใคร
เดี๋ยว
นอนกับมามี่เหรอ โถเอ้ยท่าดีทีเหลว ก้า ในที่สุดเขาก็กลับมานอนกับแม่